เป็นกุศโลบายในการที่จะทำให้ผู้คนขับรถช้าลงค่ะ เพราะบริเวณที่ตั้งศาลพระภูมินี้เป็นทางโค้ง ซึ่งก็ถือว่าอันตรายค่ะ แต่ถ้าหากคนขับขับมาเจอศาลพระภูมิก็อาจจะมีความหวาดกลัว และชะลอความเร็วลงบ้าง แหม ช่างคิดเลยทีเดียวนะคะเนี่ย คุณลุงท่านนี้ท่านเป็นนายตำรวจเก่าค่ะ ชื่อว่าพันตำรวจโทสนั่นใจทง ชาวบ้านที่นี่จะเรียกว่าคุณลุงผู้พันค่ะ ปัจจุบันคุณลุงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังแข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ มีคนบอกว่าถ้าอยากจะเจอตัวคุณลุงไม่ยากค่ะ เพราะว่าท่านจะเอาศาลพระภูมิมาไว้ที่บริเวณนี้อาทิตย์ละหลายๆครั้ง วันนี้แอนตี้ก็หวังว่าจะเจอคุณลุงนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชมค่ะ ร้อนมากแล้วก็เดินไกลมากด้วยค่ะ เท่าที่แอนตี้เดินนับมาน่าจะประมาณแค่ ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะเนี่ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เมื่อยขอพักก่อนแล้วกันนะคะ อืม คุณผู้ชมค่ะ น่าจะใช่คุณลุงนะคะ เพราะไม่น่าจะมีใครมาจอดรถแถวๆนี้เพื่อที่จะยกหรือว่าเอาอะไรไป คุณลุง คุณลุงผู้พันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้นี่คุณลุงกำลังทำอะไรคะเนี่ย
เอ่อคือผมได้ศาลมาใหม่แล้วก็สวยงามสมบูรณ์ดีก็เลยจะไปเปลี่ยนอันเก่า
อ๋อ นี่คุณลุงยกลงแล้วด้วย
ยกลงไว้แล้ว
เดี๋ยวจะต้องยกอันนี้ไว้บนนี้ใช่ไหมคะงั้นหนูช่วยค่ะ
ครับผม อ่าไม่ต้องฮะเดี๋ยวเหนื่อยลุงทำคนเดียวได้
โห โอ้โห คุณลุงจริงเหรอ
ครับ ได้ครับไม่เป็นไร
หนูช่วยสักนิดแล้วกันค่ะ
อ๋อครับ
โอ้โห นี่เสร็จเรียบร้อยไหมคะคุณลุง
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ นี่ขนาดแอนตี้ลองยกครั้งแรก ยังหนักขนาดนี้เลยค่ะ แต่ว่าคุณลุงทำมาคนเดียวทั้งถนนยาวเป็นกิโลนี้ หลายปีแล้วด้วย
ครับประมาณเจ็ดปีฮะ
เจ็ดปีแล้ว
ครับผม
ทำคนเดียวเลย
ครับแต่ว่าถ้าใหญ่ใหญ่มากก็ต้องสองคนไอ้ไอ้ขนาดนี้คนเดียวไหว
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เราข้ามมาฝั่งนี้บ้างดีกว่าค่ะคุณลุง สองฝั่งนี่แตกต่างกันไหมคะ เท่าที่สังเกตเหมือนฝั่งนู้นจะเป็นฐานใหญ่ แต่นี้จะเป็นฐานเสาตั้ง
ฮะ ครับครับเออแตกต่างกันเนาะไอ้นุ่นถ้าตามหลักการก็เรียกว่าหกเสาศาลหกเสานั่นก็หมายความว่าตามตามลักษณะของพระภูมิเขาเรียกว่า
ค่ะ
พระภูมิเจ้าที่มีหกเสาหกเสา
ค่ะ
ช่างก็จะทำเป็นช่องช่องอ่ะข้างละสามเป็นช่องถ้าพระภูมิ แบบนี้พระภูมิชัยมงคลนี่นะเป็นพระภูมิเจ้าที่นี่ก็จะมีศาลเดียว ครับผม
อืม ก็คือส่วนใหญ่ก็จะแยกนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ยังมีบางอันที่ปนๆกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับปนๆกันอยู่ฮะ บางทีหนักมากอย่างนี้อย่างนี้คนเดียวไม่ไหว ต้องมีพวกมาช่วยนะครับอย่างนี้สี่คนได้ไหวครับ
สี่คนเลยเหรอคะ
ครับครับคนละมุมฮะเพราะมันหนัก
อืมหนักขนาดไหนคะอย่างที่หนูยกเมื่อสักครู่ประมาณกี่โล
อันนั้นก็ประมาณสามสี่สิบโลนะครับ
สามสี่สิบโลคุณลุงยกคนเดียว
ครับผม
ด้วยอายุ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง คุณลุงก็ยังแข็งแรงอยู่มากนะคะเนี่ย
อ่าก็เช้าออกกำลังกายวิ่งทุกวัน
อืม
วิ่ง
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะคะกี่โล
อย่างนี้เป็นร้อย
ถึงต้องสี่คน
ร้อยฟาโลร้อยฟาโลครับ
หนักกว่าลุงอีก
ครับ
ยกไม่ไหวเนอะก็ต้องสี่คน
แต่บางอันนะบางอันอย่างศาลไม้นี่เบาจริงแต่ว่าปริมาตรมันมันมากฟางยกจับไม่ได้
อ๋อ ขนาดมันใหญ่
ขนาดมันใหญ่ไอ้นั่นต้องหลายคนเหมือนกันช่วยกันจับแต่ว่าหนักหนักร้อยพวกนี้แต่ว่าปริมาณใหญ่
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็คือต้องดูตามความเหมาะสมอันไหนอันเล็กมาเราก็ทำคนเดียวถ้ามีอันใหญ่มาก็ช่วยกัน
ฮะฮะอย่างนี้คนเดียวสบาย ครับ
ลุงคะแล้วเสาล่ะคะลุงก็ยกมาคนเดียวเหรอ
เสาผมมีมีรถยกอยู่ฮะ
อ๋
มีรถไอ้เข็นผักนะ
อ ค่ะ
ล้อเข็นผักแล้วก็นั่นมาแล้วก็เลื่อนเนี่ยเอามาคนเดียวได้เนี่ยไปไหนก็ได้ไปนู่นก็ได้ไปนี่ก็ได้ใส่รถ
ค่ะ
รถเข็นผัก
คุณลุงคะหนูสงสัยอย่างหนึ่งค่ะว่าเวลาเอาไปวางพื้นมันไม่เท่ากันแล้วลุงวางยังไงอะคะกว่าจะวางให้มันอยู่แบบนี้ค่ะ
อ้าว ก็เราก็ต้องขุดมีจอบมีอะไรขุดนะขุดให้ดีให้มันเสมอเท่ากัน
อืม
ความห่างความอะไรเท่ากันแล้วก็วาง แต่ว่า ก็ไม่แน่นหนาผักล้ม
อ๋อ
ผักล้มแต่ว่าก็ไม่มีใครมาผลักฮะ
ไม่มีใครกล้าผลักค่ะหนูก็ไม่กล้า
อ่าอ่ามันมันไม่ไม่ไม่ล้มเองฮะ
แปลว่าคุณลุงก็ต้องมาพร้อมอุปกรณ์ถ้าเกิดว่าจะมาตั้งตั้งเสาใหม่เลยก็คือต้องมีมีจอบมา
ก็ต้องมีอุปกรณ์อ่ามีจอบอ่ามี
รถเข็นมา
รถลุ้นผักเข็นมาครับ
แล้วก็มาคนเดียวเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิม
เสาเล็กมาคนเดียวถ้าเกิดอันใหญ่ก็มาช่วยยกนิดหน่อยนะคะ
มาคนเดียว ครับครับครับ อย่างเสาเล็กก็วางลงมาแล้วก็ยกท้ายมายกอะไรมาก็มาพอถึงถนนปั๊บก็ลกเสยขึ้นมาได้
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นดินที่เป็นดินแห้งแล้วก็มีผสมดินปูนด้วยคุณลุงทำยังไงไหวอะคะ
ไหวฮะถ้าหน้าฝนเนี่ยขุดง่าย
อืมเราก็ต้องรอให้มันฝนตกหน่อย
ง่าย ฝนตกมาชุ่มๆแล้วขุดง่าย
ค่ะ
ใช้จอบขุดง่ายครับ
อืมนี่หมดหรือยังคะลุงตรงนี้
อ่าตรงนี้ก็หมดแถวหมดสิ้นสุดนี่ฮะอ่าเดี๋ยวถ้าอยากจะดูพวกศาลไม้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูศาลไม้ซึ่งเอาไว้ทางเข้าหน้าบ้านผม
อืม
ก็มีประมาณห้าหกสิบอัน
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเรือนไม้กันค่ะ
ครับครับ ครับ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  ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะเห็นว่าสิ่งที่คุณลุงนำศาลมาตั้งเนี่ยมีความสวยงามแล้วยังมีประโยชน์ด้วยค่ะเพราะดูสิคะ มีประโยชน์แม้กระทั่งกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอย่างนกค่ะเพราะว่า มีนกมาทำรังอยู่หลายศาลเลยทีเดียวค่ะกันแดดกันฝนมีชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขเลยค่ะ นี่ก็มีค่ะ โอ้ นี่ใช่ไหมคะคุณลุงที่เป็นเรือนไทยเรือนไม้ทั้งหมด
ครับ แถวนี้เป็นเรือนไทยเรือนไม้ซึ่งปัจจุบันนี้หายากช่างก็ไม่มีทำเพราะว่ามันต้องใช้ฝีมือและไม้ต้องเป็นไม้สัก
เท่าที่เห็นก็เลยจะเป็นแบบปูนซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ซึ่งหายากครับ ครับครับ ครับ
จริงๆแรงบันดาลใจของคุณลุงที่เอาศาลมาตั้งเรีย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 งกันเยอะขนาดนี้เนี่ยมาจากไหนคะ
คือ ขับรถอยู่อะไรอยู่ก็เห็นเอ๊ะมาตั้งไว้ ตามถนนเป็นชุดๆก็มาทิ้งไว้สภาพเขกายก็ก็ลองมาตั้งดูเอ๊ะมันก็สวยดีก็เลยสะสมมาประมาณเจ็ดปี
อืมสะสมมาเจ็ดปีรวมทั้งหมดเคยนับไหมคะว่าเยอะขนาดไหน
อ่าก็นับด้วยฮะคนดีก็นับด้วย อ่าขณะนี้มีห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลัง
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลัง
ครับรวมทั้งในบ้านด้วย
ยาว อ๋อตั้งทั้งในบ้านคุณลุงด้วย
อ่าในบ้านด้วยฮะ
ระยะทางล่ะคะคุณลุง
ระยะทางก็ คงจะครึ่งกิโลฝ่าฮะ
ครึ่งกิโลกว่ามันมันจะยาวไปถึงหนึ่งกิโลไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่ยาวไปแล้วเนื่องจากว่าบางที่นะคือผ่านหน้าบ้านเขาเขาไม่อนุญาตต้องไปขอก่อนก็ถ้าเขาบอกก็ ไม่ไม่ได้ครับมันกลัวเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เอาที่เฉพาะตั้งนี่หมายความว่า
เขาอนุญาตก็คือเป็นเรื่องความเชื่อบางคนก็กลัวด้วยนะผ่านหน้าบ้านตัวเองแล้วก็บางคนก็อาจจะมีศาลพระภูมิหรือว่าศาลเจ้าที่ของที่บ้านเขาอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
จะขออนุญาต ครับ อ่าบางคนก็กลัวครับ ครับ อ่าครับผม
เราเห็นคุณลุงเขาทำแบบนี้เราบางคนอาจจะมองว่าเออคุณลุงผู้พันเขา
อืม
ไม่ปกติหรือเปล่า
บางที บางทีก็นึกว่าแกเพี้ยนเปล่าไม่ไปก็แกก็ทำดีไม่มีอะไรถึงแล้วชาวบ้านนึกว่าแกเพี้ยนแบบนี้
ก็ทำดี แต่แกก็ปกตินะ
ปกติอืม
ตอนที่คุณลุงผู้พันแกมาขอตั้งศาลคุณลุงเขามาบอกคุณพี่ว่าอะไรคะ
เขาเขาเขาตั้งศาลแล้วก็ตอนแรกก็มีไม่มากแรกก็ไม่กี่หลังพอมาก็มีมากเรื่อยแล้วบางทีผมก็ไปช่วยแกยกมาที่อื่นมา
อืม ตอนนี้ค่ะถนนเส้นนี้เขาตั้งให้มีชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะว่าถนนห้าร้อยศาลคุณลุงรู้สึกดีใจหรือว่ารู้สึกภูมิใจไหมว่าสิ่งที่เราทำมามันไม่เปล่าประโยชน์
ก็ก็มีความภูมิใจฮะแล้วก็เห็นคนเขา เอ่อเอ่อมากราบมาไหว้อะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจก็มีคนมาบนบานศาลกล่าวอะไรประจำ
โอ้จริงเหรอคะยังไงบ้างคะคุณลุงลองเล่าให้ฟังหน่อย
นะจริง ก็มีบางทีก็เอาพวงมาลัยมาถวาย ละพวงละพวงเนี่ย
คือเอาพวงมาลัยมาไหว้ทุกศาล
อ่าพวงละสิบบาท นะทุกศาล
ต้องลองบ้างงวดหน้า <laughs> เผื่อจะโชคดีบ้างนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไป เอาศาลตามจุดที่เขาเอามาทิ้งไว้ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ ก็ เห็นมาผ่านมาว่ามันมีอยู่สองสามอันมันมีสภาพดีๆอยู่ไม่ดีเราก็ไม่เอามา
ค่ะ
ครับผม
นี่คือจุดที่คุณลุงจะมาเอาศาลที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ เราก็มาเลือกดูนะว่าอันไหนที่ว่าเออพอเอาไปได้ก็เอายังไม่ดีเราก็ไม่เอาหัก ชำรุดเราไม่เอาเดี๋ยวดีก็เอา อันเนี้ยที่เห็นว่านี่มันก็ อ่าสองที่แล้วนะฮะเนี่ยใช้ได้อยู่
ซ่อมแซมนิดหน่อย
อ่าซ่อมนิดหน่อยไอ้ไอ้นี่สภาพดีอยู่
เอออันนี้ดีเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปสองศาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ป่ะ
อ่าแต่
เดี๋ยวหนูช่วยคุณลุงขนแล้วอย่างตุ๊กตาเหล่านี้คะที่อยู่
ก็เอาไปได้นี่เอาไปได้
ค่ะ
อ่าก่อนจะเอานะเราก็เขาเนี่ยเขาทิ้งแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ไม่มั่นใจเราก็บอกกล่าวอีกทีหนึ่ง
แล้วคุณลุงทำยังไงบ้างคะ
อ่าก็บอกกล่าวก็จุดธูปจุดเทียนบอกเขา นะฮะอ่างั้นเดี๋ยวเอาธูปเทียนมา
อืม ค่ะคุณลุงก็จะมีธูปมีเทียนไว้บอกกล่าวนะคะทั้งเจ้าที่ทั้งเจ้าของศาลเดิมนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณลุงทำพิธีถอนศาลกลับไปตั้งไว้บริเวณแถวแถวบ้านคุณลุง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมุหะเนยะสมุหะนติสมุหคตา พัทเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาลอยะหลุดถอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุโนนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิเอกาเสติปสิทธิเมเอหิคัตถมุมหิเปติเปตินะมะพัทธะนะโมพุทธายะ
อันนี้อันใหญ่หนูต้องช่วยคุณลุงยก
โอ้ไม่ไหวนะคุณหนูอ้าวเก่งเออเออเออ
ไว้ค่ะไว้ค่ะไว้ค่ะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองฮึด
โอ้ใช้ได้ เอาละครับ
ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วอย่างตุ๊กตาล่ะคะคุณลุงคุณลุงจะเลือกไปบ้างไหมคะ
ตุ๊กตาไม่สวยไม่เอาแล้วครับ
แต่ละจุดนี่คือส่วนใหญ่จะไกลกันมากไหมคะคุณลุง
ก็อันนี้อันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะ ก็ก็ อยู่ก็ประมาณมาเนี้ยฮะ ตรงนี้มารู้แล้วก็ เดี๋ยวจอดตรงนี้
อ๋อตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งที่เหรอคะที่คุณลุงจะมาเอาศาล
ครับครับเคยเคยเคยมีอยู่ที่นี่ฮะเคยมี
โอ้แต่วันนี้ไม่มีเลยนะคะ
ฮะไม่มีเลยฮะ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าวันนี้เราก็จะได้แค่สองอันที่เราเก็บมา
ครับผม
ตั้งแต่เดินเข้ามานะคะก็จะเห็นศาลพระภูมิเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าคุณลุงผู้พันนะคะชื่นชอบแล้วก็รักมากๆเดินเข้ามาจากปากทางสองฝั่งทางแล้วทางเข้าบ้านยาวเหยียดไปจนถึงหลังบ้านค่ะ ยังไม่พอค่ะพอเดินเข้ามาในบ้านคุณลุงแล้วนะคะ ก็ยังเห็นนี่ค่ะคุณผู้ชมลองสังเกตสิคะที่ตรงฐาน ก็จะเป็นเสาฐานของศาลพระภูมิเอามาตั้งจานดาวเทียมไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะรวมไปถึงศาลาด้านหลังค่ะ ก็ยังมีฐานของศาลพระภูมิเอามารองทั้งสี่เสาอีกด้วยยังไม่หมดแค่นั้นค่ะไม่หมดง่ายๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดมองไปรอบๆบ้านตรงนู้นก็มีค่ะ เอ่อเป็นการหนุนคานใต้ถุนบ้านอยู่นะคะในครัวก็ยังมีอีกด้วยค่ะเป็นการหนุนซิงค์หนุนตู้แล้วก็โต๊ะต่างๆนี่ถ้าไม่รักไม่ชอบศาลพระภูมิมากขนาดนี้เอามาไว้ในบ้านเยอะๆแบบนี้ไม่ได้แน่ๆ คุณลุงสร้างโรงซ่อมศาลขึ้นมาเพื่อที่จะไว้ซ่อมศาลเหล่านี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
อันนี้มัน เดิมที่ก็เป็นบ้านฮะเป็นบ้านเก่าของเจ้าของที่เขา
ค่ะ
เอ่อตอนนี้ว่ามันเล็กแล้วก็ผมปลูกอยู่ด้านในก็เลยว่างไม่มีคนอยู่ก็เลยเอาที่เก็บศาลมาซ่อมศาลเอา ตุ๊กตาอะไรต่ออะไรเนี่ยมาไว้ที่นี่ก็เลยื
อ ม
ใช้เป็นที่ซ่อมศาลไม่ต้องไปรื้อให้มันนั่น
ค่ะเป็นประหนึ่งเหมือนห้องเก็บของแล้วก็เป็นที่ทำงานศิลปะของเราแหละ
อ่า ครับ
คุณลุงคะหนูอยากลองทาสีดูบ้างค่ะ
อ้าวเลยเชิญอ้าวโอเคมันไม่แกะก็อ้าวเชิญลอง
ถ้าหนูทำเลอะเทอะ จะเป็นงานหนักของคุณลุงค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นต้องวังอ่าเชิญเอาอ่าจุ่มสีนี่นะไม่ไม่ต้องมาก